วันนี้เรากำลังกินอะไรกันอยู่คะเด็กๆ
กินเจลลี่ต้านหวัดค่ะ
โอ้โหอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เราจะต้องบอกว่าหน่อยเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสมากๆเลยนะคะ กับการที่ไม่อยากให้ลูกเป็นหวัดค่ะ เราก็เลยทำซีเนียนะคะเบอร์รี่ต้านหวัดมานะคะ เพราะว่าในเจลลี่ต้านหวัดนี้นะคะ มีผัก 9 ชนิด แล้วก็เบอร์รี่ 9 ชนิดนะคะ ที่บางชนิดเนี่ยหากินในประเทศไทยไม่ได้เลย อย่างเช่น elderberry นะคะ สดๆ หายากมากๆค่ะวันนี้เราจะไปหามาทำคลิปยังหาไม่ได้เลยนะคะ จะบอกว่า 1 ซองนะคะ มีวิตซีสูงถึง 200%ค่ะ ผัก 9 ชนิดเบอร์รี่ 9 ชนิดแต่รสชาติอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ เราไปญี่ปุ่นเจออากาศที่หนาวเย็นมากๆ เราเป็นหวัดกันไหมคะเด็กๆ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยนะคะ เด็กบ้านนี้จะไม่ค่อยเป็นหวัด เพราะว่าแม่เนี่ยหาอาหารเสริมที่เกี่ยวกับการต้านหวัดเนี่ยมาให้ลูกกินตั้งแต่เล็ก ๆ อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาทำเองนะคะ แนะนำเลยว่าดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ จะได้เสริมภูมิต้านทานเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็เด็กไม่ต้องกลัวฟันผุเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ เพราะว่า1ซอง0แคลเลยค่ะทุกคน